นอนกอดหลวงพี่เป็นชั่วโมง
<laughs>
นอนกอดนั่งเล่นนอนนอนไม่หยุดเลย
เจริญสุขเจริญธรรม
จนมันปวดท้องเยี่ยวเมื่อกี้นั่งฝืนไม่ใช่เหรอ
โยมมาจากเชียงใหม่นะโยมนะ
เยี่ยว เยี่ยวมันก็นอนหลวงพี่ก็นอน
มาจากเชียงใหม่สระบุรีแล้วก็กทม
หลวงตาหลวงตา
มานั่งดู
อะไรเหรอ
จ๋อ
เฮ้ยสวัสดีเลยสิเว้ย สวัสดีเลย
<laughs> สวัสดีหลวงพ่อจ๋อยัง
ไม่ทำไม่กวนลูกไม่กวนไม่กวนนะไม่กวนลูก
สวัสดีเลย
โอ้ยเผื่อจะเลี้ยง
บอกที่ว่าเรามาดี
นั่นน่ะสิว่าความเมตตานี่เองนี่จากโอ้โหไม่กล้าถูกไม่กล้าอะไรเลยเดี๋ยวนี้เกาะชายสบงท่านขอนู่นขอนี่
กินแซ่บๆเจริญสุขเจริญธรรม
ไม่ยุ่ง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 ความเป็นส่วนตัวของลูก
เราก็จะไม่แย่งของเขา
ก็ใช่ค่ะเขาของทำสันเดชยานสัตว์ค่ะท่าน เขาก็หวงของกินนะคะไอเราไม่อิ่มใครมาแย่งเราเราก็หวงค่ะท่านถ้าอิ่มแล้วก็เอาไป ก็ง่ายอร่อยไหมลูก
เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมนะ อันนี้ก็ท่านประธานจ๋อของเรา มานั่งกินแจบๆเลยโยม
ไอ้โทรศัพท์ไม่ได้ถ่ายไว้เป็น
ก็มีญาติโยมมาจากเชียงใหม่มาจากกทม
ถ่าย
แล้วก็สระบุรี ก็มา เยี่ยม
มันจับทำไมโทรศัพท์เราไม่ คุณจ๋อคอยหารูปหน่อยนะครับคุณจ๋อ
ชอบที่ท่านภาคเขาฉี่นะ
เรื่อยลงไปเรื่อย แล้วเดินได้เลย
เดี๋ยวต้องให้ท่านบอกก่อนเพราะว่าเราก็เขาเป็นสัตว์
กลัวกระโดดทับใช่ไหมเขากำลังห่วงนะ
ก็มีของกินนะเขาต้องมาขอใจนี่ฉันขอกินแล้วถ้าของเขาโปรด ของโปรดเขาคืออะไรคะท่านนะ
นี่แหละ
นี่เราเอา
ข้าวโพด
ข้าวโพด
เรากำลังพึ่ง
เขา เล่าลืมอาบน้ำหรือเปล่าน่ะ
อ๋อรังผึ้งอ๋อนั่นโปรดมาก ดูที่น่ะอ้วนไปนุ้ยเลยลูก
กินดังกรอบกรอบ
เธอไปถ่ายตรงนู้นนะสิ
อมบม
ถ่ายตรงนู้นไปนี่ได้ไหม
ได้
เอาเธอเดินไปข้างหลังนี่สิเธอก็เดินอ้อมไปสิ
อย่าสั่งจะสั่งแต่สั่งแล้วไม่ทำมั้ง
<laughs>
มันไกลอ่ะเอ้ย
โอเค
ยังไงเอ้ยก็อยู่ไกลอยู่ดีอ่ะ
เข้ามา
ขยับเข้ามาได้ขยับเข้ามาเลย มาใกล้
จะกัดกัดขาของตาก่อน
พอเอ้ยพอ
มันไม่กัดหรอก
ไม่กัด
เมื่อกี้นอนเล่นกับพระอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็นอนก่อน
<laughs>
หลังของก็จะห่วงนิดนึง
เขาคุ้นบ้างหรือยังอ่ะตอนนี้
จ้ะเริ่มคุ้นแล้ว แต่ถ้าเวลากินนี่จะห่วงของนิดนึง
แหมเหมือนเลย
<laughs>
แต่พออิ่มแล้วไม่ห่วงแล้วค่ะ
แต่อิ่มแล้วเอาไปเลย <laughs>
มีบุญแล้วนะจ๋อนะ
วันนั้นโยมเข้ามาจากการ
อ๋ออนุโมทนาโยมนะโยมวรุณีโอนทำบุญนะ
นนทบุรี มาไม่เจอ โยมก็นั่ง
ปฏิทิน หลวงพ่อจ๋อก็ทยอยนะโยมนะ
เห็นเหรอ
ทยอยเอา
หนีเลย
หมามาเหรอไง
หมามา
อ๋อน่ะไอทิงมา
ไปเลยทิ้ง
ไอทิงมา
ไปเลย
กลัวกลัว ขาบวิ่งหนีเลย ตามดี
ผมมาเด็ดฝากพระอาจารย์นอนกอดกันเลย
เหรอโอ้โหแน่นอน
ครับ จริง เดี๋ยว พี่บอยลืมส่งพระอาจารย์นะ ไม่ส่งหรอกต้อง ไม่ได้เดี๋ยว
กินข้าวโพดแซ่บๆคุณโยมคาบข้าวโพดวิ่งหนีหมาเลย
ดังแล้ว
นะก็ เมื่อสักครู่ก่อนที่จะมาไลฟ์สดนะโยมนะ จ๋อก็มานอนกับพระนะพระก็นอนกอดกันเลย <laughs> สุดท้ายฉี่ใส่พระอีก <laughs> แซ่บๆคุณโยม แซ่บๆนั่งอยู่ริม ฝั่งสระ กินอร่อยอร่อย อืดอืดเลย วันนี้วันที่1 เดือน 1 2024คุณโยม ก็เป็นวันแรกของปีใหม่ เนี่ยก็ขอให้ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นอัปมงคลทั้งหลายก็จงมาลายคลายให้ไปกับปีเก่านะคุณโยมนะ ขอให้ปีใหม่นี้ญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญทำการงานก็คล่อง การเงินก็ ไหลมาเทมา ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะโยมนะให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ในชีวิต <laughs> จ๋อของเราก็ไม่ว่าจะปีไหนก็เหมือนเดิมคุณโยมกินเก่งคุณโยม ไม่ว่าจะปีไหนก็ยังกินเก่งเหมือนเดิม กลัวหมาคุณโยมจ๋อกลัวหมาเมื่อกี้ยังนั่งดีๆ พอเจอหมาก็จะวิ่งหนีมา ยกเว้นจุเหม่งนี่คุณโยมนี่จุเหม่งมาแล้วนี่ จุเหม่งอ้าจุเหม่งเว้ย อ่ะไปไงลูก นะ จุเหม่งเอ้ย นะ <laughs> ไปไหนมาลูก จุเหม่งโยม จุเหม่ง จ๋อ มากินอร่อยอร่อยเลย <laughs> จ๋อจ๋อ จ๋ออร่อยไหม อ่ะ เอาโมทนาคนโยมชนีNTR นะถวายดาว100ดวงนะสาธุสาธุนะ เอาละเจ้าเม่งเจ้าเม่งไม่ต้องไปลูกไม่ต้องไป เดี๋ยวจ๋อกัดเอา อนุโมทนาคุณโยมเมเมนะถวายดาวมา50ดวงเนาะสาธุสาธุนะกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะสาธุคุณโยม สาธุสาธุนะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์คุณโยมพอดีไปต่างจังหวัดแต่เพิ่งกลับมา มาเมื่อวานนี่โยมเพิ่งกลับมาเมื่อวานก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดไม่ก็ได้ไลฟ์สดจ๋อนะตอนนี้ก็ กลับมาแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ที่สระบุรี นะก็สวัสดีปีใหม่ FC หลวงพ่อจ๋อทุกคนทุกท่านนะ อนุโมทนาคุณโยมสุทธิดานะถวายดาว19ดวงสาธุ นะคุณโยมมาจากเชียงใหม่นะเนี่ยโยมมาจากเชียงใหม่มา
ประธานจ๋อ FC เยอะจังเลย
หาประธานจ๋อ <laughs> นะ เดี๋ยวมาจาก เชียงใหม่มาดูท่านประธานจ๋อ กินป่ะ ยังมีอันนั้นกินอยู่ไง
มันที่ใจข้าวโพด
นั่นเด
ต้อง
คือชอบข้าวโพดอ๋อมันหวานนะมัน
หวาน
หวานหวาน
ดิบเนาะดิบมันจะหวาน
ใช่ เพิ่งตัดมามันสดหวาน
นั่นเด นั่นเด
มันนั้น FC ก็รู้ว่า ประธานจ๋อชอบอะไรก็
<laughs>
อ้วนตุยนุ้ยเลยค่ะสมบูรณ์เวลานั่งบางที คนแก่ รู้สึกว่ามันมองเห็นความเมตตาของพระที่มีต่อสรรพสัตว์
เนาะ อ๋อสาธุ
แล้วนะคะ แล้วก็ความที่ท่านเป็นนักพัฒนาสร้างนู่นสร้างนี่ของที่นี่แล้วยังไปเด็กไปถึงที่อื่นเราก็เลย
<laughs>
จิตใจมันอะไรมันถึงที่ค่ะ
สาธุ
เราก็ชอบทางด้านนี้นะคะ
<laughs>
ก็เลยเราก็อยากมาทานอยากมาทาน
<laughs>
แถวๆนี้
แล้วนั่งรถยังไงมาต้องเชียงใหม่ไกลจัง
อ๋อขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องมาอ๋อมาลงเทพ
มาใช่ค่ะมาลง ที่จริงเราไม่คิดว่ามาหลายหนแล้ว
อ๋อ
จริงๆก็ว่าจะมามีงานแต่พอดีที่เขาเพิ่งเสียตามที่เราไปอายุ2 วัน แล้วก็เป็นข้าราชการจะต้องทำเรื่องอย่างนี้
อืม
อ๋อ
ของพวกเราอาหารจะไปยังไงเราก็ต้องจัดการให้เรียบร้อย
เนาะ
ทีนี้ใจมันถึงกันทั้งที่เป็นเพื่อนเกษียณกันไป10 กว่าปี20 กว่าปีเพราะว่านี่66พี่เขา76แล้วเราจะอยู่กันอีกกี่ปีถ้าหาตั๋วเครื่องบินมันก็หาได้ยากกลางวันราชการเราก็ยังหาดูตั๋วหาลงแล้วบ้านเพื่อนอยู่สระบุรีแล้วนี่ก็บ้านเขาอยู่สระบุรีก็โทร
ใช่
ให้มารับฉัน
<laughs>
แล้วก็มาวัดหนองยาวเหนือก็คือมาทำบุญกับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พระที่เป็นน้องชายของคนไม่
ตอนนี้กินแซ่บๆนะคุณโยมนะ
อ่า
คุณพรสวรรค์ <laughs> หวีขนหรือยังวันนี้ยังไม่ได้หวีขนนะโยมนะ
คือเราได้มาทำบุญ นะคะมา มันก็มีความสุขนะเป็นผู้ให้ทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้หวังอะไรด้วยคืนเพราะว่าถ้าเขาบอกท่านแล้วว่าถ้านอนหลับคืนนี้พรุ่งนี้ไม่ลืมตาก็จบนะคะ
ครับ
ใครจะทำอะไรก็เรื่องของเขาแล้วไม่ใช่เรื่องของเราแล้วเขา
นะ จุเมงกินไม้โยม ไม่มีอะไรกินมานอนแทะไม้นะ
จิตเรามัน นะคะทุกวันอยู่กับเด็กนักเรียน
จ้ะ
นะจุเมงแทะไม้
มา 3-40 ปีเด็กไม่เด็ก
อันนี้แทะอันนี้โอ้โหไม่แบ่งน้องเลยโยม
เด็กเราเคย
นะดูน้องดู น้องไม่มีอะไรกินคุณโยม
ความรู้
จุเมงไม่มีอะไรกินไม้เลยโยม เอาโมทนาโยมพี่พรสวรรค์ตะวันดาว100ดวงสาธุนะ
ญาติพี่น้อง
<laughs> จุเม
แล้วเราเป็น
งอาตมาโยมปฏิทินน่ารักดีจ้าสาธุคุณโยมนะ
ไม่ใช่นอน หนึ่งทำบุญทำทานเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงญาติพี่น้อง เราได้
จ๋อกินแซ่บๆคนโยม
สุพรรณกันนะ ใช่สุพรรณไม่ก็ อาจจะมี
ข้าวโพดของโปรดจ๋อโยมนะครับโปรดของโปรดจ๋อ
อาจจะไม่
ความแตกต่างนะโยมนะ
ค่ะไป
จุเหม่งแทะไม้
เพื่อเป็น เป็นผู้ห้ามวัดค่ะ
<laughs> จ๋
ไม่เอาไม่
อกิน
ไปนี่
ดีแล้ว
ผลไม้โยม
เราจะให้ดี
FC จุเหม่งไม่มีเว้ย
ไม่ใช่
<laughs>
ความพูดไม่ใช่
เห็นคลิปจ๋อแล้วคิดถึงจ๋อมากสาธุ
ใช่
เพราะว่าจะได้บาปตกบาปอะไรกันไปก็ได้แต่กระดูกเราทุกซี่ฟันเราทุกซี่ผมเราซี่ออกไปก็ได้แล้วจะเอาอะไร
ให้ความรู้
ไอ้ตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์
จ๋อวันนี้ไม่ได้ไปไหน
มันหมดเวลาเราก็ตามเราธรรมดา
<laughs> อันนี้ไม่ได้หวีผมนะคุณโยมนะ
เด็ก
เมื่อวานอาตมาภาพเนี่ย
มีเด็กสอนเด็ก
เด็กเขาไข่ให้จ๋อด้วย
สิ่งที่เรา
<laughs> FC มาหาจ๋อวันนี้ก็หลายคณะนะคุณโยมนะ
มี เรามีคุณแม่ยังอยู่นะคะคุณแม่จะไป
หลายชุดเลยวันนี้ โจเมงกับเราไปจ๋อโยม
90
นะ
เนาะ
โจเมงกินอะไรโยมเนี่ย
ยังอยู่
โจเมงกินตอไม้
ยังทำ
โจเมงไม่มีอะไรกิน
จะปลูก
เหรอ
โจเมงกินจอไม้โยม
ดี ทุกหมด
โอ้ยน่าสงสารเนาะ
ก็ลงสวนลงของเรา
โจเมงอาตมาโยม
เอาไปทิ้งที่
น้อยใจไปนั่งแทะอันนี้แล้วเนี่ย
ตอนนั้นเมื่อประมาณ10 กว่าปี20 กว่าปี
<laughs> ไอ้เจ้านี่
ว่าเรา
หมู
ตอนนี้ประมาณ2 ล้านกว่า
ลิงหรือหมูไม่รู้โยมเนี่ยนี่ลิงหรือหมูไม่รู้เนี่ยโอ้โห
แต่ว่าไม่ เพียงแต่ว่ายังไม่จัดสรรปันส่วนเพียงแต่ว่านี่ของ
นะ
พยาบาลนะ นี่ของนายตำรวจนะเอานี่ของหลานชาย
อันนี้ก็แทะไปเอา
หลานชายที่เป็นช่างไฟฟ้าโรงพยาบาล
เจ้าแม่งก็
เพราะฉะนั้น
กินอันนี้
ถ้าแบ่งแล้วเดี๋ยวเอาฉันไปไว้เมนไม่กลัวเอาไปไว้อะไรฮะ เอาไปไว้ไอ้ที่พักผู้โดยสาร
จอนั่งกินสบายๆ
แต่ว่าพอเราไปแล้วเราก็ต้องทิ้งให้เขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แต่เขายังไงมันก็เรื่องเขาอีกไม่ใช่เรา
ใช่
เราไปยึดติดมันก็ผิด
ใช่
ไปหวงตอนนี้ก็ธรรมชาติเลย
บรรยากาศดีมากคุณโยมนะวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลย
ธรรมชาติ ว่าอะไรที่เราต้องการได้
นะ ก็จะมี
แต่ว่าไม่ชอบเสริมสวย
ที่ทำน้ำ
อืม
ไม่ชอบ จะต้องแต่งตัวอย่างนั้นได้ยศอย่างนี้นั่งตรงนั้นโบลิ
ลอยๆโยม อร่อยเลย
ไอ้นั่นของหลอกไม่หวง ไปถึงตรงไหน
ไปไหนแล้วเว้ย
อยากทำ
ไปไหนแล้วเนี่ย
อ่ะจอ
ไปแล้ว
เอ้ย
ให้แล้วจบเลยค่ะท่านให้แล้ว
เอา
จ้า
เอา
ไม่ยึดติดละ
ให้แล้วจบเลย
<laughs> อิ่มแล้วเนี่ย
เนี่ยชอบธรรมชาติที่นี่มากแอบดูอยู่
จ้า <laughs> อิ่มแล้ว
เอาแน่เขาไปแล้วค่ะเดี๋ยวเขาไป ท่านได้ออกอย่างเงี้ยเราก็มีความสุขแล้ว
จ้า โอ้ดีนะมาได้เห็นหลายๆคนมาไม่เจอนะ
ก็บอกแล้วไงท่าน
ก็ยังว่า
ไปไหนมาไหนอะไรยังไงท่านเอ้ย เพราะว่ามันทำมาตลอดค่ะแล้วก็ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ
ไปละอิ่ม จ้ะ
ไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลยไม่เอาไม่อยากอะไรเลยอ้าวมีคนกระซิบว่าโอเคจ้ะ
สาธุ <laughs>
อ๋อตายขอโทษค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นกันเองเลยโยมไม่เป็นไร
วันนี้เมื่อกี้จะถ่ายกับจ๋อไม่ได้ถ่ายกับพระขอโทษค่ะ ไม่รู้ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ก็อิ่มแล้วนะคุณโยมนะ
เรื่องนี้ไม่รู้นะคะถ้าผิดพลาดอะไรต้องขออภัยเลยไม่ทราบ
ก็ เอาความน่ารักของจ๋อมาฝากแค่นี้ก็แล้วกัน สาธุนะ
ง่ายๆแล้วเป็นกันเอง
ไม่กล้าไปถือศีลนุ่งขาวห่มขาวแต่ถ้าไปก็ของโกแอง
เจ้าเมงจะไปหาจ๋อละ
แค่นั้น 10 วันก็จะขาดใจตายแล้วค่ะแค่ดูหนังศีรษะยันฝ่าเท้ากูไปนานแล้ว
เจ้าเมงจะไปหาจ๋อละ ก็
โอ้ยจิตมันจะอยู่ตรงนั้นถ้า
หยุดการไลฟ์สดแค่นี้นะโยมนะ ว่างๆเราจะมาไลฟ์สดให้ดู
วิปัสสนากรรมฐานจะหลุดกันนู่น
อีกรอบหนึ่ง นะก็มีความสุข
ถ้าบุญไม่ถึงเราก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้น
ในการรับชม
เอาแค่นั้นแหละ
นะเจริญพร
ถ้าเราอยาก